สุดปังหลังเข้าฉาย BLACKPINK The Movie เป็นภาพยนตร์อีเวนท์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองห้าหกสี่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามจริงๆ สำหรับ BLACKPINK The Movie ภาพยนตร์ที่บอกเล่าความเป็นตัวตนของสี่สาว BLACKPINK ที่แฟนๆ จะได้ชมทั้งบทสัมภาษณ์พิเศษและ footage คอนเสิร์ตที่เน้นย้ำถึงการเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เดบิวต์และในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ ห้า ปีของ BLACKPINK ล่าสุดมีการเปิดเผยจาก ซี เจ ประกาศว่า BLACKPINK The Movie ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ BLACKPINK ได้กลายเป็นภาพยนตร์อีเวนต์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองห้าหกสี่ ตามรายงานของ Music Week เรียกได้ว่าทุบสถิติ Box Office กันเลยทีเดียว หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ สี่ สิงหาคม ก็สามารถทำรายได้ไปแล้ว สี่จุดแปด ล้านเหรียญจากเกือบ หนึ่งร้อย ประเทศที่เข้าฉาย มีผู้ชมมากกว่า ห้าแสน คนทั่วโลก ซึ่งเป็นจำนวนการเข้าชมภาพยนตร์ที่เข้าฉายสูงที่สุดในปีนี้ แต่เนื่องจากข้อจำกัดของโควิด สิบเก้า ทำให้บางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกยกเลิกการเข้าฉาย หลังจากที่ภาพยนตร์ BLACKPINK The Movie มีกำหนดออกฉายในประเทศอื่นๆ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ซึ่งในขณะนี้ BLACKPINK The Movie เข้าฉายในโรงภาพยนตร์กว่า สามพันสี่ร้อย โรง แต่คาดว่าจำนวนดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันสองร้อย ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ในคืนแรกเปิดตัว BLACKPINK The Movie ขึ้นอันดับ หก Box Office ของสหรัฐ และได้รับค่าเฉลี่ยต่อจอสูงเป็นอันดับสอง รองจาก Jungle Cruise และได้รับค่าเฉลี่ยต่อจอสูงเป็นอันดับสอง รองจาก Jungle ในเม็กซิโก ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ทะลุ Box Office เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม และดึงดูดผู้ชมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ปังมากฮะ ขนาดในยุคที่คนเข้าโรงหนังน้อยลง เพราะมีแพลตฟอร์มการรับชมอื่นๆ และมีสถานการณ์โรคโควิดที่ยังน่าวิตกอยู่ แต่ชื่อของวง BLACKPINK ก็ยังขายได้ประสบความสำเร็จ นี่ยังไม่เข้าในหลายประเทศนะ ยิ่งในไทยด้วย บิงเยอะมาก บอกเลยว่าอยากไปดูมากๆ ความเห็นที่สองนะครับผม ถ้าไม่มีโควิดยอดจะไปขนาดไหนนะ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ถ้าเมืองไทยได้ฉาย รายได้คงถล่มทลายขึ้นไปอีกแน่ๆ เสียดายมากๆนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ